อ่ามาดูท่อนโซโล่กลางเพลงนี้ครับ อยู่ใน key อ่า Bm เริ่มต้นด้วยสายสามครับ ช่องที่เก้าครับ สไลด์มาช่องเจ็ด ถอยมาช่องที่เก้า เจ็ด ถอยมาช่องที่เจ็ด ตรงนี้เราก็สไลด์เดินหน้าแล้วก็ทิ้งนะแล้วก็สไลด์ถอยหลังมาถึงช่องสี่ อย่างนี้ฮะ เจ็ด ตรงนี้เราสไลด์เดินหน้าทิ้งแล้วก็ลูด สี่ สอง สี่ จากนั้นก็ลงมาสายสองช่องถึงสไลด์ถึงถึงช่องที่สิบ แล้วขึ้นมาสายสาม ช่องที่เจ็ดสไลด์มาเก้า สี่ สายสองสิบ ขึ้นมาสายสามช่องที่เจ็ดสไลด์มาเก้า ถอยมาช่องที่เจ็ด หก เจ็ดลงมาสายสองช่องที่เจ็ดสไลด์มาสิบ สิบสอง สิบ เจ็ด สิบ ถอยมาช่องที่เจ็ด สายสามช่องที่เก้า อีกซ้ำหนึ่งครั้งแล้วดันขึ้นหนึ่งเสียง แล้วนิ้วก้อยมาสายสองช่องที่สิบ สี่ครั้งสี่ชุด จากนั้นจะมีกีตาร์ตัวหนึ่งส่วนเข้ามา ก็จะเป็น tapping เข้าไปช่องที่สิบสอง อ่าตรงส่วนมือซ้ายก็จะมาดักรอช่องสิบ แล้วก็ pull off มาเจ็ด แล้วก็ hammer on มาสิบ แล้วก็จิ้มเข้าไปช่องที่สิบสอง แล้วก็ pull off มาสิบ แล้วก็มาช่องที่สิบห้า แล้วก็ pull off ออกมาเป็นสิบ นะ อ่าเป็นลักษณะนี้ จิ้มไปก่อนช่องที่สิบสอง จะจิ้มบล็อกเดียวก็จะเล่นวนฮะ ก็จะได้เลย สิบ off ไปเจ็ด hammer on มาสิบ tapping เข้าไปช่องสิบสอง pull off สิบ สิบห้า pull off มาสิบ แล้วก็ tapping มาสิบ สิบสอง pull off มาสิบตอนนี้ก็เราก็จะ pull off มาเป็นเจ็ด แล้วก็ hammer on ใหม่เริ่มต้นมา ประมาณนี้ลองฝึกดูครับ